สวัสดีพี่น้องมากินข้าวเช้านำแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อต้มเครื่องในหมูเด้อพี่น้อง แล้วก็หมูหวานปิ้งหมูหวานข้าวขิง มามามากินกัน
แซ่บๆนำกันเด้อ
<laughs> สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อมากินข้าวเช้านำแม่หมอนเด้อ ต้มเครื่องในหมู มาเด้อมาเด้ออันนี้ก็ปิ้งหมูหวานข้าวขิงแต่เมื่อวานซื้อมาไว้ให้เพิ่นตอนแลงวานนี้
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพง มากินข้าวเช้านำคิงเด้อ
มาทางผิด
หมูหวาน
มาเด้อเฮ้ยเพื่อนทางเมืองนอกกินข้าวเตงเด้อเฮ้ย เพื่อนทางเมืองไทยมามามากินข้าวเช้านำกัน มาเด้อมาเด้อ ลูกอยู่ทางอเมริกามาเด้อลูกเด้อขอแม่เด้อ ลูกลูกหลานๆอยู่ทางเมืองไทยมาเด้อ แล้วก็เล็กซาลี่แม็กกี้คิม เขาน้ำเบื่อเด้อสอนเด้อเป้าโนด มาเด้อเขาน้ำกันเด้อ ทำน้องเด้อเป้าเด้อสอนเด้อ เบิดทุกคน เอฟ ซี ที่ฮักแพง ขอบมกขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้กำลังใจเด้อเมื่อทุกผู้ทุกคน ให้กำลังใจแม่คนนี้ขอบใจหลายๆ ฮ้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ฝนบ่ตก อันนี้ก็ ส่งน้ำอันนั้นแหละกิน
น้ำดอกไม้
น้ำดอกเก๊กฮวย ลูกสาวซื้อผักมาให้ ลูกสาวเพิ่นอยู่อเมริกาแต่เพิ่นให้หมู่เพิ่นอยู่ประเทศไทยซื้อมาให้ เพิ่นว่าให้ส่งกินแบบน้ำชา ก็เลยส่งกินแต่น้ำนี่แหละคุมื้อ ดีมักขลังบ่หยังคือบ่ฮู้บ่ปัวมักขลัง ปัวสารพิษ ขับสารพิษ ดอกเก๊กฮวย แม่มอนก็บ่ฮู้ดอกเก๊กฮวย
โอ้ ตัดกระดูกข้างหลังก็ได้อีกคอมัน คอเพิ่นยาว ขัดเลย
หมักแตงหมดเนาะ
แม่นเบิด
มันพุดมันนี่ พุดมันบ่
นี่จะเอ็ด
ที่เสาเอ็ด เอาเสียงขึ้นอยู่บนโทรศัพท์
เกินนะ
เจ้าลิ้นโทรศัพท์จะเคยเอาเสียงลงดัดถ่ายคลิปไป ถ่ายโลดเลยบ่ได้ยินเสียงหันหันหัน ชนชักกล้องเลย นั่งดุกดิก เด้อเด้อ
หมงหมง
พุ่นไปนอนพุ่นน้ำแม่เจ้าพุ่น ข้าวข้าวเหนียวนั่งปลาย่า นั่งดุกดิกลูกนั่งเสือเบิดแต่พี่น้องเอ้ย ใหญ่ เดินทนแม่
ได้ข่าวนะนอนกะโหลให้ไงก็แม่และอัน
ข้าวเหนียวใหญ่กว่าหมู่ นี่แต่
แม่แนวอันพ่อเพิ่น <laughs>
นี่แต่ลูกคนหมดแหละ ให้นั่งลาค่ะ สองโต ลูกตำตายซะอัน กับหมูปิ้งคือลายคือเสือคือแม่เพิ่น ลูกตำตายอ่ะ ขามทาง ขามทางไปนั่งน้องหลา
อีกตัวขาตัวหนึ่งไม่ใช่
ตัวข้าวตัวหนึ่งก็ให้พี่น้องเขาแตก
เอาไปเลี้ยง
อืมเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านน้องสะผม
พักไปจังไดบ่ฮู้
ยังบ่เรื่องใดบ่ฮู้ เลี้ยงแล้วก็แพงมาก็แล้ว เจ้ามาทหารตอนนี้แล่นหับ เขาแต่ว่าบ่เป็น เลี้ยงย่างแพงนั่นเนาะพี่น้อง ถ้าเลี้ยงไก่ก็บ่ได้อยากขากินได้ไม่หมดน่ะแง่วอยากกินก็ไปเอาบนอื่นมากินซื้อตลาด นอนยากร้อน นอนดึก ร้อนร้อนกลางคืนก็ได้ ใส่หมูน่ะก็ซื้อเอาในบ่อนนั้น แม่หมอนซื้อ หมู ปิ้นนั่นน่ะ แล้วต้มเครื่องในขายในตลาด เครื่องในมันแล้วต้มขาย ถุงละสิบพัน
นี่แหละพี่น้อง งามเนาะดอกคูณเนาะ แต่ว่ายามนี้บ่ม่วน คือแต่เก่าเนาะแม่เนาะ มื้อปีใหม่
ดอกเนี่ยก็เป็นไรล่ะงามๆ อืม บุญศีลปีนี้บ่ม่วนงามนี่รุ่นชุมเจ้าบ่ม่วนดอก บุญรุ่นแม่เพิ่นมันม่วนผู้เฒ่าเพิ่นเล่น
หมดแล้วทุกอย่างอันนั้น
เป่า
จ้า
สะไนเลาะบ้านแห่กองตุ้ม กิน ซี้นงัวเฮือนนั่นกินซี้นงัวเฮือนนี่คันสงกรานต์
อิ่มเลย
เอ้ยไปขึ้นเฮือนใดเขาก็ย่อผ้าขาว อืม ไปเฮือนใดเขาก็ย่อผ้าขาวเด้อคันสงกรานต์ จับอันบุญไขประตูเล่า ไปเฮือนใดก็ได้กินซี้นน่ะ ขางัวขาควายไก่โตพู้นแหละ เดี๋ยวนี้เงียบอยู่เฮือนไผเฮือนมัน
อยู่เรือนโทรกันมาลิ้นนัดกันมา <laughs> เปิดเพลงเต้น
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ช่วยกันเฮ็ดบ่ได้จ้างแต่กี้
เฮ็ดนาช่วยกันแหล้ว ใช้เงินแล้ว
แล้วหน้าข่อยก็ไปเฮ็ดหน้าเจ้า น้ำคุ้นเขาก็ คนเล่านะความมาม่วน
ร้องเพลงไปนำ
หาไผหามันหยาบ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 หาบกระบุงเขาคนมาใส่เหล้าอยู่บ้าน ไปทำแล้วก็หาบ ไปมีรถมีรางมียานพาหนะตะกี้ ม่วน ต้มเป็ดต้มไก่สู่กันกิน เราให้เราโทษตะกี้ ผู้เฒ่าเพิ่น แม่บอกสุพังดอกรุ่นข่อยก็ยังบ่นั่นได้ดอก รุ่นไม่เฒ่าพู้นแล้ว
รุ่นเฒ่ามีปู่ยายพู้น
แม่เฒ่าเพิ่นบอกสุพัง รุ่นข่อยก็ยังน้อยยังเห็นเพิ่นเฮ็ดแนวนั้นอยู่ รุ่นผู้เฒ่าตะกี้ม่วน กลางคืนลงเสียหญ้าวัด ชาวหนุ่ม ไปมีกีตอกกีตาร์ก็จับปอกก็จับปีเอาลงไปเป่าแคนยันยันยัน นมผู้สาวเข็นผาย ตะกี้ เป่าแคนเลาะกลางบ้าน วิทยุน้อย ไปหาลมสาว
บ่
ตะกี้เอ้ย
<laughs>
เดินบ้านแบบนี้นี่มันแบบแบน เอาสาดมาปู
กิ้งค่ะ
เข็นผาย สาวลงเข็นผายผู้เบา มาล้มเดินแจ้ง ไม่เท่า
พ่อแม่บ่รู้
ไม่เท่าว่าสุพัง
<laughs>
แล้วอยู่ในเฮือนนี่แหละ
ว่า
ว่ามันจะไปโลเล่ๆคือกูมือนี่
เอ๊ะ โลโลเลเลและตะกี้ยามนี้ ไปผิดทะเดน
ว่ามันซื้อกูมือนี่
อาใช่ไหมฮะ
กินก่อนคำหนึ่ง
<laughs> เฮ็ดบ่บ่ซื้ออยู่ <laughs>
นะคลิปนี้ค่ะมีมอนลาดก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครต์ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้ออย่าลืมผักช่องสาลีตาแว่นเด้อแล้วก็ยายสอนพาเพลินสำนักกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย